มาจ้าพี่น้องจ๋า มาพาเก็บ มะขามพี่น้องจ๋ามะขามจ้ะ ได้แล้วจ้ะ พามาเก็บมะขามนะจ๊ะเด้อคลิปนี้แม่อ้ออยากกินมะขามก็เลยพามาเก็บมะขามจ้ะมะขามเปรี้ยวๆเอาไว้กินตอนที่ว่า ตอนที่แบบ อาการไม่ค่อยจะดีจ้ะนี่จ้ะมะขามค่ะเก็บมะขามนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูพี่น้องเดี๋ยวให้ดูเลย พามาดู มาจ้ะมาเก็บมะขามกันจ้ะพี่น้องจ๋าลมกำลังพัด ที่ถนนใหญ่นะจ๊ะอันนี้ เดี๋ยวมาลงวิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ไปออกมาเก็บมะขามจ้ะพี่น้องจ๋า มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นี่จ้ะ พามาเก็บมะขาม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วฟักหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บอีกจักหน่อย มือหนึ่งถือ ได้ไหมจ้ะพี่น้องจ๋าเหนียวขวนมันเหนียวเนาะมะขาม ได้แล้วหนึ่งฝัก ไปจ้ะบ๊ายบายคลิปนี้พอแค่นี้แล้วจ้ะพามาเก็บมะขามเอามะขามไปไว้กินเวลาเป็นลมจ้ะนี่จ้ะมะขามมันรสเปรี้ยวเนาะเวลาเราอาการไม่ดีกินช่วงบ่ายๆมันจะโอ้โหสว่างสดชื่นเลยจ้ะพี่น้องจ๋าไม่เชื่อใครลองเด้อ